ปลื้มปริ่ม
มีอะไรจะพูดไหมคะกับแฟนคลับที่น่ารักที่ยืนโอ้เหงื่อแตกอยู่ไหมคะ
ก็ขอให้เปลี่ยนเสื้อแล้วก็เข้าไปฟินข้างในเต็มที่ เดี๋ยวเรากลับแล้ว อะไรนะ
ใครบอกนะกลับแล้วค่ะ
จะกลับไปทานข้าว
อืม
จะกลับแล้วค่ะ
ค่ะ
จะเปิดก่อนเปิด
อะไรคะ
เดี๋ยวขอเจหยีอัดวิดีโอคลิป
อะไรคะ อะไรคะ
อัดถึงใครคะ
อะไรคะ
เอสอันนี้ เจหยีเองค่ะ
เจ๊หยีเองค่ะ แล้วต้องให้ต่อค่ะ
<laughs> ให้ไอ้น้องส้มอ่ะไอ้น้องส้มไอ้น้องส้มมันชอบ
ฝากละครสิลูก
ส้ม ส้มอันนี้ส้มไหนคะ
ไอ้ส้มสะพอดสะแพทนะคะ
ส้มจะอ๋อส้มสะพอสะแพท
คำว่าอ๋อนี่คือจำได้ใช่ไหม คำว่าอ๋อที่เธอรู้จักใช่ไหม
ส้มสะพอสะแพท เจ๊หยีคิดถึงนะคะ
ค่ะ ฝากละครด้วยนะคะ
ก็ฝากทุกคนพฤหัสคาดเชือกนะคะ ก็ขอให้ชมยาวมาถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ
ค่ะ
สะพอสะแพท
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตกลงส้มสะพอสะแพทนี่คือใครเหรอคะ
มันเป็นน้องที่ทำงานค่ะ ตั้งชื่อให้มัน
ไม่แล้วพี่พูดเหมือนรู้จักเออ
แล้วทำไมพี่พูดเหมือนเจรู้จักเลยคะ
ให้หวานเข้าไหน
ไปแล้วทุกคน